พระคาถากวางเหลียวหลัง ใช้เริ่มต้นผูกสัมพันธ์กับคนที่เราชื่นชอบ ทำให้คนถูกชะตาเราไม่รังเกียจเดียดฉันท์ พระคาถาสำหรับดลใจทำให้คนหันมาสนใจในตัวเรา หากอยากทำความรู้จักกับใครแต่ว่าไม่มั่นใจ ท่านว่าให้ลองสวดพระคาถาบทนี้ก่อนที่จะเข้าไปแนะนำตัว จะช่วยสร้างความมั่นใจในการเริ่มต้นการสานความสัมพันธ์ ช่วยให้คนที่เราชื่นชอบหรือคนที่เราต้องการพบปะพูดคุยด้วย เกิดความสนใจในตัวเรา และยอมคุยกับเราแต่โดยดี ท่านว่าวิเศษนัก
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถา9 รอบ อิทธิโย ตะรุโนชาโต สมาจิตตัง สมาคะโม จิตตัง สมาคะมะ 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 พระคาถากวางเหลียวหลังบทนี้ พระอาจารย์ไสยเวทแต่โบราณ ท่านได้มอบไว้ให้กับลูกศิษย์ลูกหาสืบทอดกันมา ท่านให้ใช้ในคราวเมื่อเดินตามหลังสตรีที่เรานิยมชมชอบ ให้ภาวนาพระคาถาบทนี้ พุทธคุณของพระคาถาจะช่วยให้เขาหันหน้ามาแล ไม่รังเกียจและไม่ตกใจเกรงกลัว ยอมให้ความไว้เนื้อเชื่อใจและพูดคุยด้วย ตามชื่อของพระคาถา คือกวางเหลียวหลังนั่นแหละ